สวัสดีครับ ผมสงกรานต์นะครับ หนึ่งในทีมงาน Knight Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่ฟอร์มคนสวยๆนะครับ วันนี้ผมเปิดประมูล Yellow Galaxy นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยเหลืองๆเลยนะครับ อายุ 4 เดือนนะครับ ขนาด 1.5 ค่อนเป็น 1.6 นะครับ สวยๆอย่างนี้ครับไปดูทรงปลานะครับ หน้าโค้งสวยได้รูปนะครับ ตัวยาวนะครับ ฐานกระโดงกว้างแผ่นใหญ่ๆหางกลางตึงนะครับลายชายน้ำตัดตลบสวยๆเลย ตะเกียบแผ่นใหญ่ๆนะครับ แตกเดี่ยวทั้งสองข้าง ถ้าแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะนะครับ แถมตัวเมียในคลิปให้ไปเลยนะครับ มาร์คคล้ายๆกันเลยสวยๆเลยนะครับ เอาไปทำเป็นจำนวนเลยนะครับ กติกาการประมูลนะครับ เปิดที่100ใส่เท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วย0เวลาปิดประมูลนะครับ วันที่ 17 ตุลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ สวยอย่างนี้ ไปทำเป็นจำนวนเลยนะครับ ใครชอบใส่ราคาได้เลยนะครับ สวยเลย ใส่ราคาสไลด์ Facebook ให้ผมด้วยนะครับ แหมสวยจริงๆตัวเมียนี่ตะเกียบยาวสวยเลยนะครับ เหมาะเอาไปทำจริงๆไข่แน่นๆเลย ฝากติดตามผลงานในช่อง YouTube ใน Betta Team ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับ อีกช่องทางการติดต่อนะครับสงกรานต์เบต้า ตามตัวปลาเลยนะครับชอบจัดไปเลยนะครับถ้าชอบจัดไปเลย สวัสดีนะครับ